สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็เพิ่งมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ไปเอาอิฐบล็อกมาหนึ่งร้อยก้อน แล้วก็ตอนนี้นะครับ เห็นผักบุ้งยอดงามมาก นะครับ แน่นอนครับแมงกะบี้จะเก็บผักบุ้งนะครับ ไปทำกับข้าวนะครับ ทุกคน ไปครับเก็บผักบุ้งกัน เนี่ยทุกคนครับผักบุ้งนะครับ ยอดงามงามนะครับ เนี่ยโอ้โหยอดสวยครับ เดี๋ยวเราจะ ผมเอาไม้มานะครับ พอดีมันมีไม้อยู่ตรงข้างทางอะเนาะ นะครับไม่รู้ไม้ใคร แต่เราก็จะเอาไม้ไอเนี้ย มาทำไมครับเราก็จะมา ใส่ผักบุ้งนะครับ ซึ่งผมก็ได้เอาถุงมาด้วยนะครับ ถุงก็อยู่ตรงหน้ารถนะครับ อ่านี่เลย เราก็ถุงมาใส่ผักบุ้งนะครับ นะครับทุกคน งามงามนะครับ ก็มันมีหลายหลายฝั่งเนาะทุกคนเนาะตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีนะเลือกไม่ถูกนะฮะ นี่เอาแบบใกล้ๆก่อน นะครับ เอาแบบใกล้ๆก่อนนี่เลย นะครับ นะต้องเอาไม้มาเขี่ยนิดนึงครับทุกคน พอดีจะเอื้อมเด็ดมันมันก็ไม่ถึงนะครับ อืม นี่ทุกคน อืมโอ้ อวบแท้นะครับ มา ไม่รอช้า โอ้โห อืม นี่ครับทุกคน โอ้นะครับนี่ ผักบุ้ง เป็นอะไรที่แบบ เยอะที่สุดแล้วครับทุกคน อ่าตรงเนี้ยจุดเนี้ยเยอะครับ ก็นี่ครับ หอยเหยก็มีครบหมด นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาเก็บ เอาวางไว้ ตรงนี้ก่อนนี่ อ่า ก็เอาไปกำมือนึงแหละครับเพราะว่าเอาไปเยอะเดี๋ยว ก็อย่างว่าเนาะเดี๋ยวมันแก่ก่อนนะครับยอดมันแก่ก่อนปึ๊บ อืม <laughs> เราเราใช้ไม้ไปสอยมาครับนี่ ยอดยาวๆนะฮะสวยนี่ นะครับอย่างยาวอะทุกคน นี่แหละครับเคล็ดลับของการตาหวานของแมงกะบี้ก็กินผักบุ้งนี่แหละครับทุกคนนะฮะ สังเกตดูในไลน์นะตาผมจะหยาดเยิ้มนะผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แบบสายเขียวนะครับแต่ว่านี่ครับ กินผักบุ้งครับทุกคน เออ นี่นี่ นะครับอ่าเราก็ใช้ไม้นะครับ นี่เก็บผักบุ้งครั้งใดก็ต้องเอาไม้มาด้วย ปึ๊บ มานี่ก่อนผักบุ้งมานี่ก่อน ให้ผมได้เก็บยอดก่อน นะโอเค ปึ๊บ อืมนะครับ อันนี้เป็นยอดมันมันมันออกสีแดงๆเนาะ นะครับผักบุ้งมันออกสีแดง จริงๆมันก็มียอดสีขาวนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเป็นยอดแดงนะฮะ อืม ยอดมันสีแดง สองสามอ๋อตรงนี้ อันนึง นี่ อืม โอเค นี่ครับ แล้วก็เก็บมาแล้วนะครับ มันก็มีอยู่หลายที่นะตรงนี้ก็ที่หนึ่งมีเยอะครับ ก็ค่อยๆเอามาเอามาใกล้ๆเราอะนะ เอาแบบให้เราเด็ดถึงนะครับ ถ้าไม่ได้ไม้นะ <laughs> เก็บยากนะครับ อันนี้ไม้ใครไม่รู้นะครับผมเห็น มันทิ้งอยู่ข้างทางเลยเอามาใช้ประโยชน์นะครับ อืม อ่าอีกอันหนึ่งนู่น นู่นเลย ลึกไหม น้ำนี่ก็ประมาณแค่เอวนะก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่สระนะครับ มันเป็นเหมือนทุ่งนาแหละแต่ดินที่ดินมันต่ำ ในอนาคตก็ไม่แน่ที่นี่อาจจะถมดินแล้วก็สร้างอะไรก็ได้นะฮะ เพราะที่มันเริ่มเจริญแล้วนะครับ เอาละ อืม ยอดอ่อนอ่อนมากเลยครับกรอบมากเลยนะ แต่มันก็บี้ไม่ได้กินผักผัดผักบุ้งแล้วนะผมก็เอาไป ลวกบ้างนึ่งบ้างนะครับ ต้มบ้างว่าไป ไม่อยากกินน้ำมันครับ อืม นี่ โอ้โห ฮึบ โอ้ สีอาจจะไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่ามันออกแดงๆเนาะนะครับ ตัวนี้นะ ผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะครับ อ่าเก็บนี่ไป ยอดอาจจะไม่ค่อยสวย นี่ฝั่งนี้เยอะ สีขาวก็มี แต่ว่าสีขาวจะน้อยนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้ยอดอาจจะดูเล็กๆนะฮะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อ่ะ แต่ก็เอาเถอะ นะครับ เอามารวมๆกัน ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง มันก็กินได้หมดแหละ สุดท้ายแล้วก็ต้องเคี้ยวอยู่ดี ฮึบ นี่ ฮึบ ฮึบ โอเค เอาละ เนี่ยครับทุกคน อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ โอเค นี่ครับ สุดท้ายก็ได้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ จากธรรมชาติเลยทุกคนนะฮะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ เนี่ย ก็ซื้อกินบ้างนะครับ มาเก็บของฟรีบ้างนะครับ อ่า นะครับ ก็ใกล้ถนนนะครับ แล้วมันก็อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าขากลับเนาะนะครับ การเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เออได้เจอผักบุ้งก็จัดซะหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ไม้หรอก อืม ต้องใช้ไม้ ใช้มือเด็ดเลย อืม อ้าว อ๋อ อันนี้ผมลืมเด็ดยอดหรือเปล่า ใช่ใช่ <laughs> เหลือ เหลือยอดหนึ่งลืมเด็ด มานี่ก่อน ยอดหนึ่งก็เอา นี่ไง จนราก จน จนรากมันงอกเพิ่มแล้วนะ มา มาฝั่งนี้ ฮึบ อืม แล้วก็มีสามสี่ยอดนะครับ มา ชึบ อวบนะอันนี้อวบนะครับ นี่ โอ้ นี่ขนาดเก็บ <laughs> ไม่กี่ยอดนะเพราะมันอวบครับ มันคงจะได้น้ำดีนะทุกคนนะ นะครับได้น้ำดี เพราะว่าต่างจากผักบุ้งในนาเลยนะผักบุ้งในนามันไม่ได้อวบ ยอดเล็กๆ เนี่ย ทุกคนครับ เดี๋ยวเราก็จะย้ายที่เก็บนะครับ มันมีเยอะครับผักบุ้งอ่ะนะครับ ถ้าเก็บตรงนี้ทีเดียวก็ นะครับ มันไม่ค่อยเยอะแถวๆนี้นะครับเนี่ยไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บข้างหน้านะครับทุกคน อ่าทุกคนครับ จอดแล้วนะครับ อุ้ยเยอะครับห่างกันไม่เท่าไหร่เองครับนิดเดียว นะครับ ห่างกันไม่เท่าไหร่ครับ เยอะแยะไปหมดครับ คือเราเลือกได้เลยครับ เอฟ ซี เราเลือกได้เลยอ่ะแต่ว่าคราวนี้ มันจะเก็บยากเก็บง่ายนี่แหละ มันอยู่ตรงนี้แหละ เอฟ ซี อ่ะตรงนี้ก็ ตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนจะมีร่องรอยคนคนเก็บมาก่อนนะ นะครับ แล้วก็ไม่สนหรอกเราจะเก็บ <laughs> เนี่ยยอดยอดมันมันแตกขึ้นมาใหม่นะครับนี่นะครับ อ่ะไปไหนแล้ว เออ แต่ตรงเนี้ยมันมันสูงครับ เอื้อมเก็บยาก อันนี้มีคนเด็ดมาแล้วรอบนึง มันแตกมาใหม่ ผมก็น่าจะเก็บเป็นรอบที่สองนะครับแต่ใครเก็บรอบแรกไม่รู้ ตรงนี้เก็บเก็บยากนิดนึงนะครับเพราะมันสูงครับ นี่นะขอบขอบมันสูง เดี๋ยวเราจะไปหาขอบที่มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้เก็บเก็บยากครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร่วง มันก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ขอบมันสูงนะเห็นไหมครับสูงนะ อ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้ได้เว้ย ตรงนี้ยังยังไม่มีใครเคยเก็บ คือถ้ายาวๆอย่างเงี้ยได้ เอฟ ซี นี่ ปึ๊บ อ่า ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ฮึบ เอาละ ได้มาสองแล้วนะครับ โอ้โห อวบเหลือเกิน นี่หอย โอ้ หอยโข่งนี่ ลูกหอย อวบเหลือเกิน จะให้เขาลงน้ำต่อไปเขาจะได้แตกมาใหม่ นู่นครับยาวครับยาวๆอย่างเงี้ยดีแล้วครับทุกคนเพราะว่า เราจะได้เอาไม้เนี่ยเอื้อมไปเด็ดมาได้ง่ายๆหน่อย ฮึบ เออนี่ครับทุกคน มาเก็บผักบุ้งเนี่ยเราต้องเอาไม้มาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้เอื้อมได้นะฮะ อายาฮึบนี่ แล้วก็อึดเออ นะครับ เส้นนี้ก็เริ่มมีชาวบ้านสัญจรไปมาเพราะว่า มันเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถ วิ่งผ่านเข้าไปในอำเภอลานกระบือได้ เพราะว่าจริงๆมันมีอีกเส้นทางหนึ่งครับแต่ว่าเส้นทางนั้นน้ำท่วมครับ แมงกะบี้ก็เลยหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นนะครับ ก็เลยได้มาเส้นทางนี้ก่อนเอาเก็บก่อนดีกว่า อื้อหืออวบแท้กรอบด้วยนะ เอฟ ซี เนี่ยกรอบด้วยแหละ ฮึบ โอ้โหสามยอดนี่กันเนาะ เนี่ย สามยอดนะครับ เอฟ ซี เนี่ยสามยอดนะครับ แต่ว่าสีมันไม่ค่อยสวยมันออกสีแดงๆเนาะ ถ้าผักบุ้งมันออกสีขาวๆหน่อยมันจะสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ เอฟ ซี เห็นบ้างนะครับ ฝั่งนี้ยอดหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปข้างหน้านะครับ จะพอแล้วเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็กินได้ตั้งหลายมื้อแล้วทุกคน เพราะกินคนเดียวนะครับ มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรหรอก มาจัดมา ฮึบ ถ้าไม่ได้ไม้นะทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ เก็บยากอยู่นะ อืม อึ๊บ ชึบอ่า ได้สองยอด ยอดที่มันลงน้ำแล้วมันจะอวบมากเลยครับนี่ กรอบมากนะเนี่ย ชึบ จากนั้นเราก็ เขี่ยเขา ลงน้ำเหมือนเดิม เขาจะได้ไปแตกยอดใหม่ให้เรากินอีกนะครับ ฮึบ นี่นะครับผม ฮึบ อันนี้ยอดสั้นครับทำไงดี อ่าตีมันขาดเนาะ ขาดไหม ไม่ขาด อ่าเดี๋ยวนะครับอึ๊บ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีให้มันขึ้นมาข้างบนให้ได้นะครับ อืม อ้าว ฮึบ อ่ะโอเค เดี๋ยวนะ อ่ะประมาณนี้ได้อยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้ครับเด็ด บ้านไหนเปิดเพลงไม่รู้นะครับ ไม่รู้มันถึงเปล่านะฮะคิดว่าน่าจะไม่ถึงอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปเอาตรงนู้นต่อนะครับทุกคน อืม อ่ายังได้อยู่นะครับ ฮึบ ก็มาไม่เสียเที่ยวนะครับมาได้กับข้าวด้วยนะครับ ฮึบอุ้ยนะครับ ฮึบ ไอ้จ้าเอาละได้มาอีกสองยอดนะครับ อืม โหทำไมอวบแท้ตรงนี้อวบจริงๆนะ เอฟ ซี อวบจริงนะครับ โอ้ เนี่ย ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะเนี่ยนะครับ อือหือนะอวบแท้นะคน เอา นะครับ พอแล้วนะครับ กลับไปที่รถดีกว่าเนาะเราจะได้รีบกลับบ้านกลัวฝนตกครับไม่ใช่อะไร เก็บเพลินเดี๋ยวฝนตก ตรงนี้ก็มีคนมาหาปลาเยอะนะ นะฮะมีคนมาหาปลาเยอะ อ้าว โอ้เป็นป่าผักบุ้งเลยนะ ผักบุ้งนี่ขึ้นง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสายตา ยอดครับทุกคน นี่แหละครับบ้านนอกคอกนา ชีวิตที่ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ นี่คือผักบุ้ง นะครับ โอ้ เนี่ยทุกคน ขาวบ้างแดงบ้างนะครับ ยอดก็งามนะครับนี่ นี่คือผักบุ้งของวันนี้นะครับที่แมงกะบี้ก็ได้มาเก็บให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ นี่ครับทุกคนสวยไหม ก็สวยเนาะ เดี๋ยวลมพัด <laughs> นะครับนี่ โอ้สุดยอดครับทุกคน เอาละครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะเดินทางนะครับ กลับนะครับที่บ้านเนาะนะครับเพราะว่า ตอนนี้บรรยากาศเริ่มอึมครึมแล้ว มันก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ เราก็ได้อิฐบล็อกมาแล้วก็ได้มาเก็บผักบุ้งนะครับ อ่าโอเค ก็ ก็ดีใจนะที่ที่ที่ได้มาซื้อสักทีหนึ่งนะครับตรงนี้ผมล้างมือก่อน นี่ครับ มันจะมียางผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวผักบุ้งผมต้องไปล้างอีกทีหนึ่งเพราะว่าไอ้ตรงงูรู้สึกว่าคราบมันเหมือนตะกอนนะนะ นะครับ ผักบุ้งมันก็เหมือนตะกอนที่คอยกรองน้ำให้นะครับทุกคน อ่ะ นะครับรู้สึก ดีครับทุกคนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ